สวัสดีครับ วันนี้บ่าวสนพามาชมถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าไป หนองตองนะครับ หนองตองจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งฝนทั้งแดดแล้วครับมื้อนี้ มีทั้งฝนมีทั้งแดดครับ ตอนนี้ก็อยู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งห้านะครับ มุ่งหน้า หนองตอง ครับเดี๋ยวนี้ก็บดอีกแล้วครับบางหันแดดออก แล้วก็มีฝนตกมาหน่อยหนึ่ง เป็นมืดๆนะครับมืดตั้งแต่ ตอนเช้าแล้ว มาตรงนี้ก็แดดออก นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงก็ รักษาสุขภาพด้วยครับ ทั้งฝนทั้งแดด ทั้งหนาว ทั้งร้อนนะครับมาหนึ่งสี่ฤดูเลย อ่าครับบางหันแดดออกมาหมองนี้ฝนตกแล้วครับ อยากจะเด้อรักษาสุขภาพกันด้วยครับ เป็นห่วง จากบ่าวสน ตอนนี้เราจะข้ามสะพานเข้าจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ สะพานศรีวิชัย สะพานข้ามน้ำปิง สะพานข้ามน้ำปิงครับ แล้วเราก็จะ เลาะถนนเลียบน้ำปิงนะครับ ฝนตกเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาไปได้ไหม มีงานก่อสร้าง นี่คือถนนเลียบน้ำปิงนะครับ ทางเชียงใหม่ บ้านท่านาค ฝั่งขวามือคือน้ำปิงนะครับ วัดท่านาคสอง ถนนเลาะน้ำปิงครับผม มาชมบรรยากาศนะครับ บ่าวสนมาชมบรรยากาศ ของถนนเลียบน้ำปิงในวันฝนตก น้ำปิงฝั่งขวามือข้ามน้ำปิงไปเป็นลำพูนนะครับ บ่าวสนก็พาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศถนนเลียบน้ำปิง ตรงนี้มีการทำสะพานใหม่ครับ บ่าวสนไม่ได้มาตั้งนาน มาทำสะพานข้ามไปจังหวัดลำพูน ตรงบ้านหนองตอง ตรงนี้น่าจะทำถนนใหม่ครับ แล้วบ่าวสนขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าว่าบ่าวสนจะพาไปที่ไหนนะครับ